ตัวเรายังอยู่ที่โลก แต่ว่านึกว่าเรามองเห็นจุดศูนย์จุดใสๆอยู่ ที่บน พระนิพพานใหญ่อะค่ะ แต่ว่ามันแย้งอยู่นิดนึงว่าทำไมเราตัวเราไม่ไปด้วย หรือว่าทำผิดหรือเปล่าคะ
แล้วใครบอกว่าตัวเราไปด้วยจ้ะให้ เรารับรู้ การทำงานของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวง บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เป็นดวงปฐมดวงเริ่มต้น ดวงที่เกิดขึ้นครั้งแรกของการมีธรรมบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลอยู่ณศูนย์กลางอู่เทบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไม่ได้หมายถึงว่าจะไปอยู่ตรงนั้นอะไรไม่มีเลยจ้ะสังเกตดีๆจ้ะ เราจะได้รู้ว่า มันจะผิดปกติหรือว่ามันเป็นปกติเราจะได้สังเกตจ้ะ เพราะเราอ่ะอยู่ที่โลกเนี่ยฮะ แล้วเราไปนอนตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ มันก็เป็นเหตุผลที่ง่ายๆอยู่แล้วอ่ะจ้ะ มันเป็นความรู้ที่เป็นปกติพื้นฐาน แล้วเราเวลาเราบอกเราว่าเนี่ยเราบอกว่า ให้รับรู้ เช่น เรามีลูกเนี่ยฮะ แล้วเราก็รับรู้ว่าลูก เขามีอารมณ์ หรือว่ามีธรรมอะไร ที่เขา เราอยู่ที่ตรงนี้จ้ะแต่ลูกอยู่ที่ตรงโน้นแล้วเราจะบอกว่าเราไปอยู่ที่ลูกเงี้ย แต่เราบอกว่า ให้เราไปรับรู้คำว่าพอไปรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ใจของเราอ่ะ ซึ่งมีองค์ประกอบคือดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้ ดวงเห็นจะฟึดไปตรงนั้นเลยจ้ะ ไปที่ตรงลูกนั้นเลยฮะ เขาจะไปถึงเลยนะ เขาจะเป็นธาตุละเอียด ซึดไปถึงเลยจ้ะ เขาเรียกว่าโครงสร้างของคำว่าใจ องค์ประกอบคือมีดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้ ดวงเห็นก็จะขยายปุ๊บ หรือว่าไปถึงตรงลูกเลย แต่กรณีของการไปที่ ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณปสดจันทสโลเนี่ย จะมีทำการทำงานของใจของแต่ละกาย ส่งกันเป็นทอดๆเลยจ้ะ แบบที่เราบอกเมื่อวานนี้ไงจ้ะเขาจะเป็นอย่างนั้น เขาจะส่งกันต่อเป็นทอดๆๆเลย แต่ถ้ากรณีลูกเงี้ย กรณีลูกนี้ก็จะใช้ใจของกายมนุษย์หยาบแล้วก็ใช้ใจของกายมนุษย์ละเอียดทำงานจ้ะ เพราะว่า ที่เราอยากจะไปรู้จากคำว่าโลกเนี่ยอยากไปรู้ที่กายมนุษย์หยาบอยากไปรู้ที่กายมนุษย์ละเอียดเขาอะ ดังนั้นก็จะเป็นการทำงานของใจ ที่เป็นกายมนุษย์หยาบและกายมนุษย์ละเอียดของเราเป็นผู้ทำงาน ซึ่งทั้งหมดเนี้ยโครงสร้างเขาสร้างขึ้นมาให้ทำงานได้สารพัดแบบเลยจ้ะ เพราะเราเป็นแค่ สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่ผู้ใช้งานน่ะ ก็คือบริษัททัพเดชคุณหลวงปู่สดจันทร์เป็นผู้ใช้งานเหมือนกับเราสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเนี่ย ผู้ใช้งานหุ่นยนต์คือผู้สร้างเนี่ยเขาก็จะ สร้างเพื่อจะใช้งานแบบที่เขาต้องการนะครับ จะเอาแบบไหนสารพัดรูปแบบได้หมดเลย แล้วแต่ว่าเขาจะทำให้ กายของหุ่นยนต์นั้นทำอะไรได้บ้าง ซึ่งกายมนุษย์ เราก็ดีเหมือนกันจ้ะ ทำงานได้สารพัดรูปแบบเลยจ้ะ แต่ที่เขาบอกว่าทำไม่ได้หรอก พวกมาอยู่เนี่ยเป็นพวกเพี้ยน เป็นพวกนึกเอาเป็นพวกอะไรสารพัดเรื่องเลย แปลว่าเขาไม่รู้ว่า คำว่าท่อทานบุญนั้นคืออะไรแปลว่าอะไร แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาคืออะไรด้วย เขาไม่รู้ตัวเขาเองว่าเขาเป็นใคร แต่ที่เขารู้ตอนเนี้ยคือเขารู้จาก การบอกของบาปจ้ะให้เขารู้แบบนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะไม่ ทำงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ท่านจึงต้องมาปลุกตื่นเนี่ยแหละจ้ะ ต้อง มานำมาบอกมาปลุกตื่นน่ะ จะมีอาการนี้เต็มหมดเลยเพราะยุคนี้เป็นยุคกาขาวจ้ะ แต่ถ้าเป็นยุคชาวศิวิไลหรือยุคอภิญญาชนนี่โอ้โห ไม่ได้มีอะไรละเกะละกะอย่างเงี้ยนะจ๊ะ จะไปใน รูปแบบทิศทางเดียวกันเลย ก็คือเป็นท่อทานบุญที่ใช้ในการ เดินทางของบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโรที่ ทำงานสร้างที่สุดธรรมของบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโร คือการที่ น้องทำเนี่ยถูกทุกขั้นตอนหมดเลยจ้ะ ถูกหมดเลย ถูกแบบ อย่างนั้นเลยอ่ะ ต่อไปก็ ทำให้เป็นผู้ตื่นมากขึ้นเรื่อยๆก็คือ นึกถึง ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโลจ้ะ บางท่านเนี่ย นึกจากเดิมอะนึกถึง ตำแหน่งที่เราปฏิบัติธรรมอยู่แล้วก็รับรู้ว่าเนี่ย ตรงนี้ใสสว่างมาก แล้วก็เข้าใจว่าตรงนี้คือฐานที่7หรือว่า ตรงนู้นตรงนี้มีความสุข ให้เรากำหนดว่าตรงนู้นตรงนี้ที่เรานึกที่เราเข้าถึงเนี่ย เป็นตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบริษัทสิทัศน์พระเดชคุณปู่สดจันทโลเลยจะปรับเข้าไปอย่างนั้นเลย ก็คือสรุปไปตรงนั้นเลยจ้ะ แล้วก็บอกว่าตัวเองตรงนี้ใช่ตรงนี้ใช่แต่บาปเขาจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้ฐานที่7ฐานที่7ของกายมนุษย์หยาบ เขาจะหลอกอ่ะ เขาจะหลอกต้มอ่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์นี่ ทำได้มากกว่าที่เรารับรู้ว่าเราเป็นมนุษย์อีกอ่ะ ทำได้มากกว่านั้นมากกว่าที่เราเป็นมนุษย์แต่มาดูงี้จ้ะมันมีก็มีในโลกนี้มีมนุษย์ ที่ มีสมบัติ แบบว่า สร้างประเทศได้ประเทศหนึ่งเลยก็มี นี่เขาแค่มนุษย์หนึ่งคนเนี่ยแล้วเขาทำได้ยังไงอ่ะลองดูดิอานุภาพมนุษย์ อันนี้คือปัจจุบันที่เห็นนะ แต่ถ้าเป็นต้นแบบที่ผ่านมานี่ เป็นเจ้าของสมบัติทั้งโลกอ่ะ เป็นเจ้าของสมบัติทั้งสี่ทวีปอย่างเงี้ยจ้ะ สังเกตแล้วก็ปรับให้ เป็นชาวศิวิไลอ่ะเพราะตอนนี้เรากำลังสร้างชาวศิวิไล เราสร้างชาวศิวิไลสร้างที่ไหน ก็สร้างที่ใกล้ที่สุด ที่เราสร้างได้แล้วไหนตัวเราใกล้สุดแล้วตัวเรางั้นเอาเราตัวเราเลยแล้วกัน ก็เนี่ยตัวเราก็เป็นชาวศิวิไลขึ้นมาเรื่อยๆต่อไปก็ฝึกที่จะไม่ไปหลับอ่ะ เพราะหลับอ่ะมันเป็นการบังคับโดยธรรมที่เป็นบาปจ้ะ ถ้าธรรมที่เป็นบุญบารมีสันทัดพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเนี่ย จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หลับเลยนะ เป็นผู้รู้ไม่ใช่เป็นผู้รู้ผู้หลับแล้วก็เบิกบานอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นเลย ก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างเงี้ยฮะแต่ก็สังเกตร่างกายของเราว่า ร่างกายของเรา มี ความสดชื่นไหม มีความพอดีไหม ก็ทำแบบที่คำพูดของเรานั่นแหละจ้ะ เราเป็นคนอย่างเงี้ยมานานแล้วนะ เราเป็นของเราอย่างเงี้ยมานานมาก เป็นมาเรื่อยๆอ่ะ คำว่านานมากก็คือถ้าย้อนชาติก็แบบนานเลยอ่ะ แบบมาเรื่อยๆแล้วนะก็เป็นของเราอย่างเงี้ยเราเป็นของเราอย่างเงี้ย ฝึกให้ตื่น โดยการนึกถึง นึกได้แล้วก็นึกถึง พอนึกก็ถึงเลย พอถึงก็รู้เลยว่าถึง ทำไมตรงนั้นเป็นบารมีสามสิบทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นยังไงล่ะก็เป็นความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัย ให้โหสิกรรม อย่างเงี้ยฮะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างเงี้ยจ้ะ หรือบางทีเขาก็มีเพิ่มว่า มีสว่างบ้างหรือกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ มีความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างเงี้ยองค์ประกอบพวกเนี้ย เป็นการบอกถึงว่าเราถึงจ้ะ เรานึกถึง เราสามารถไป นึกถึงว่าการนึกถึงเรา อยู่ที่ ศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโรคือศูนย์กลางหน่วยปฐมเริ่มต้นของการเกิดขึ้น ของทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คำว่าอยู่ที่เนี่ย ก็เป็นอาการแบบเดียวกับที่เราพูดถึงว่าเรานึกถึง ลูกของเรานึกถึงบุคคลที่เรานึกถึงอ่ะ เราก็นึกถึงแล้วการนึกถึงเราไปอยู่ที่ตรงนั้นคำว่าไปอยู่ที่นั้น คือไปนึกถึงว่าอยู่ที่ตรงนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จะมีการเชื่อมโยงของ โครงสร้างของท่อทานบุญของเราไปถึงตรงนั้นเลยจ้ะ แล้วการทำงานเนี่ยจะเป็นการทำงานของธรรม จะเป็นธรรมที่เป็นบารมีสัมทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโลหรือจะเป็นธรรมที่เป็นบาปก็ตามเพราะว่าเขาจะไปกับ เส้นทางของท่อทานบุญ ซึ่งท่อทานบุญเนี่ยถูกสร้างขึ้นจากธาตุทั้งละเอียดและหยาบ เหมือนกับที่เรายกตัวอย่างแบบไฟฟ้าเงี้ยฮะ ที่เมื่อวานเราบอกไฟฟ้า เขาก็เดินทางไป โดยไปกับสื่อนำไฟฟ้า ไฟฟ้าถ้าไม่มีสื่อนำเช่นไม่มีสายไฟที่ให้เขาเดินแล้วเขาจะเดินไหมล่ะ เขากำเนิดที่ไหนเขาก็อยู่ของเขาตรงนั้นแหละ แต่เราอาจจะคิดว่าเอา แล้วฟ้าผ่าล่ะทำไมไม่มีอะไรเลยแล้วเขาเดินทางยังไงเขาผ่าไปตรงนู้นตรงนี้ เขามีจ้ะเขา มีสื่อนำเขาอยู่ ทำให้เขา เดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ได้ของสายฟ้านั่นแหละจ้ะ แล้วสื่อนำนั่นคืออะไรก็จะเป็นอะไรก็ง่ายๆก็เป็นสื่อที่นำไฟฟ้าได้อะไรบ้างก็แล้วแต่เราจะพูดอะ สารพัดเลยจ้ะ จะบอกว่า น้ำก็ได้โมเลกุลของน้ำ แล้วคำว่าน้ำหรืออากาศที่เราเห็นเนี่ย เขามีอะไรบ้าง เขาไม่ใช่มีเฉพาะคำว่าน้ำเขามีธาตุอาหารมีธาตุเต็มไปหมดเลยจ้ะ ทำไมต้นไม้เมื่อโดนน้ำฝน แล้วเขาทำไมรู้สึกเจริญเติบโตได้ดีแล้วเราเอาน้ำบาดาลไปลดแล้วทำไมต่างจากการลด การมีน้ำฝนก็เพราะน้ำฝนมีแร่ธาตุ เยอะมากมากเลยจ้ะ หรือถ้าเราลงรายละเอียดไปอีก ถ้าเราไป อยู่ในที่ที่มีมลภาวะ หรือที่เราบอกอากาศเป็นพิษอ่ะ แล้วมีฝน ถ้าเราเอาน้ำที่บอกว่าเป็นน้ำฝนอ่ะ ที่อยู่ในที่อากาศเป็นพิษ แล้วทำไมน้ำนั้นเป็นพิษอ่ะ ก็แสดงว่าน้ำเนี่ยเขามี เขามี โครงสร้างที่ เป็นธาตุ ถ้าเรามาพูดถึงไฟฟ้าเนี่ย เขาเดินทาง เขาไปกับธาตุที่เป็นสื่อนำไฟฟ้านั่นแหละจ้ะเป็นทางไปตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยฮะทำให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะจะทำแบบที่เราทำง่ายๆแค่นี้เอง ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ดูผลว่าเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเรามีความสุขในการทำเป็นผู้ที่มีบารมีสามทัศน์เสด็จคุณผู้สดจันทร์ ดูผลลัพธ์สังเกตหลายๆอย่างแล้วบันทึกไว้จ้ะ เรานึกถึงว่าทุกรายละเอียดที่เรามาแล้วเราบันทึกไว้หมดเลยบันทึกทุกรายละเอียดมากเลย บันทึกทำเป็นบันทึกเป็นเล่มๆของการบันทึก แล้วบันทึกนี้ถ้าเรา นำมาเป็นหนังสือ หนังสืออะไร หนังสือที่เขาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ก็ได้จ้ะ ถ้าสมัยนี้เขาไม่นิยมที่จะเป็นหนังสือพิมพ์ออกมาเป็นเล่ม เล่มกระดาษ คนเขาจะสนใจที่จะติดตามเลยนะจ๊ะ เราก็คือเป็นผู้แต่งหนังสือ ได้เป็นเรื่องๆเลยอะ เรื่องของเรานี่แหละจ้ะเราทำอะไรบ้างเรายังไงยังไงไงเพราะผลลัพธ์มันก็เห็นอยู่มันเป็นเรื่องจริง แล้วถ้าทำได้ดีๆก็ทำออกมาเป็นภาพยนตร์ได้เลยจ้ะ เอาบทเป็นการนำเสนอแบบรูปแบบต่างๆบันทึกให้ละเอียดเลยจ้ะ มีประโยชน์มากเขาอยากจะหาต้นแบบ อยากจะรู้ ว่า ผู้ที่เขามีความสุขความสำเร็จเนี่ยเขาทำกันเขาดำเนิน ความเป็นชีวิตยังไงบ้าง เขาถึง มีความสุขความสำเร็จ ขึ้นมาได้ เราก็ พยายามไม่ให้หลับไหลไปจ้ะ แต่ถ้าร่างกายเขานอนแล้วเขาต้องสร้างตัวเขาเองเขานิ่งหรือว่าเขาขยับตัวเขาจะทำอะไรก็สังเกตให้เขาทำไป แล้วเราก็ กลับมาจดจ่อถึง ศูนย์กลาง ของการดึงดูดบ่อเกิด สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ บารมีสันติทัศน์พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ต่อเนื่องไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีต่ออีกว่า พอเราทำอย่างนี้แล้วความก้าวหน้าเราจะเป็นยังไง ความก้าวหน้าเราจะเป็นยังไงอะไรไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องกังวลแต่ให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นยังไง เรามาดูคนที่เขา เป็นเศรษฐีเงี้ยจ้ะเศรษฐีเขาก็ประกอบอาชีพการงานเขา แล้วก็มีช่วงที่มีเงิน มีสมบัติเกิดขึ้นมากมายเลย มีอัตราการเกิดขึ้นของ สมบัติมากขึ้นเรื่อยๆหรือในความหมายก็คือ กิจการเขาดีขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็มีบางช่วงกิจการก็ไม่ได้ดี ขึ้น การเข้ามาของสมบัติ มีอัตราที่น้อยลงหรือจะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สมบัติที่เขาสะสมมาตลอดเนี่ยก็ยังมีอยู่เรื่อยๆเลย ก็พูดหมายถึงว่าช่วงไหนสมบัติเกิดขึ้นมากเขาก็เก็บไว้ช่วงไหนสมบัติเกิดขึ้นน้อยก็เก็บไว้ เพราะมันเป็นความจริง ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นความจริงคือมีธรรมทั้งหลายเปลี่ยนไปมาตลอด ส่วนการทำงานของเราเนี่ย เรา ทำงานสั่งสมทำบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจะมีการปรับ มีการเปลี่ยน มี สิ่ง ต่างๆเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าชีวิตอะฮะ การดำเนินไปจะเป็นยังไงก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรามีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเกิดขึ้นอยู่ตลอดต่อเนื่องเลย แล้วก็ เป็นของเราเพราะเราเป็นผู้ให้เส้นทางในการเกิดขึ้นของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เราได้ไปฝากไว้ที่อู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลไปฝากไว้กับทุกท่อทานบุญจ้ะ เพราะทุกท่อทานบุญเขาก็ต้องเอาบารมี30ทัศจาก อู่ทะเลบุญบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลไปใช้ ท่อทานบุญไหนเอาไปใช้ก็แปลว่า บารมี30ทัศนั้นก็เป็นของเราหมดเพราะเราเป็นผู้ เป็นเส้นทางที่ทำให้เกิดบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลขึ้นมานั่นเอง จะเป็นอย่างนี้จ้ะ